สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตำรับอาหารไทยออนไลน์เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการเรียนรู้ วันนี้อยู่กับดิฉันนางสาวอินทิมาหิรัญอัครวงศ์ สำหรับตำรับที่จะมาสาธิตในวันนี้คือ ต้มส้มปลาทูค่ะ เรามาดูในส่วนผสมของวัตถุดิบกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมแรกเนี่ยก็จะเป็นส่วนผสมที่ทำในเครื่องของแกงต้มส้มค่ะ ก็จะมี ขิงอ่อนซอยละเอียดหนึ่งช้อนโต๊ะกะปิหนึ่งช้อนโต๊ะ หอมแดงสองช้อนโต๊ะ พริกไทยหนึ่งช้อนชา รากผักชีหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนผสมต่อไปเนี่ยก็เป็นส่วนผสมที่ทำต้มส้มปลาทู ก็จะมีขิงซอย ต้นหอมหั่นเป็นเส้นๆค่ะ ยี่สิบกรัม ผักชีเด็ดเป็นใบห้ากรัม ปลาทูสามตัว ประมาณห้าร้อยกรัมนะคะ ต่อไปก็เป็นส่วนผสมของเครื่องปรุงค่ะ ก็จะมี น้ำปลาสามช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกแดงสำหรับโรยหน้าค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมของเราพร้อมหมดแล้ว มาเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มแรกเราก็จะตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลา ก็ใส่น้ำลงไป ประมาณสองถ้วยตวงนะคะ น้ำที่เราใช้เนี่ยเป็นน้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยค่ะ ในระหว่าง ที่เราต้มน้ำซุป เราก็จะมาตำเครื่องแกงค่ะ ในระหว่างที่เรารอน้ำซุปเดือดนะคะ เราก็จะมาตำเครื่องแกงค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา เริ่มแรกเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตหยิบช้อน ค่ะ เริ่มแรกใช่ไหมคะ เราก็จะใส่รากผักชีค่ะ ใส่หมดเลยนะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ แล้วก็ขิงซอย เราจะโขลก ส่วนผสมนี้ต้องเอาผ้ารองไว้นะคะ ไม่อย่างนั้นเสียงจะดัง เราก็จะโขลกส่วนผสม ที่เป็นรากผักชี พริกไทย ขิงซอยเนี่ย พอ ให้แหลกค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่หอมแดง พร้อมกับกะปิ กะปิเนี่ยจะช่วยให้หอมแดงโขลกง่ายขึ้น เพราะว่าหอมแดงเนี่ยจะมีน้ำเยอะค่ะ กะปิที่ใช้เนี่ยควรจะเป็นกะปิ อย่างดีนะคะ ที่ทำมาจากเคย ถ้ากะปิอย่างดีเนี่ยจะช่วยชูรสให้ต้มส้มของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมมากขึ้น อืมค่ะ ถ้าเรา ถ้าคุณผู้ชมที่เคยโขลกเครื่องแกงอยู่ที่บ้านนะคะ จะรู้เลยว่าถ้าเราโขลกกะปิไปพร้อมกับหัวหอมเนี่ย จะทำให้โขลกง่ายค่ะ จะไม่มีน้ำของหอมแดงเนี่ยกระเด็นออกมา เครื่องแกงที่เราโขลกเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตอนนี้เริ่มได้ที่แล้วค่ะ เริ่มละเอียดเข้ากันดีแล้ว เนี่ยค่ะ เริ่มละเอียดเข้ากันดีจนหน้าตาของพริกแกงเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะตักใส่ถ้วย เพื่อจะเตรียมใส่ลงในหม้อน้ำที่ต้มเดือดแล้ว เห็นไหมคะ สีจะเป็นสีแบบนี้ ตอนนี้นะคะ น้ำที่เราตั้งทิ้งไว้เมื่อสักครู่เนี่ย เดือดแล้วค่ะ ก็จะเสร็จกับพอดีในระหว่างที่เราโขลกเครื่องแกง เราก็จะนำเครื่องแกงทั้งหมดเนี่ยที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปในหม้อของน้ำที่ต้มเดือด นะคะ พอหลังจากที่เราใส่เครื่องแกงเสร็จแล้วเนี่ย เราก็คนเครื่องแกงให้ละลายเข้ากันดีนะคะ เราก็จะเร่งไฟให้น้ำแกงเดือดอีกครั้ง เพื่อที่จะใส่ปลาทู ปลาทูสดเนี่ย จะสังเกตได้ว่าเวลาเราไปซื้อที่ตลาดเนี่ย กดลงไปแล้วเนื้อจะไม่นิ่มเด้งติดมือขึ้นมาค่ะ แล้วตาเนี่ยจะใส พอซื้อมาจากตลาดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะนำมาควักเอาไส้ออกแล้วก็บั้งจนปลาทูมีหน้าตาแบบนี้นะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว เราก็จะใส่ปลาทู ลงไป ใส่ลงไปนะคะ เราต้องใส่ปลาทูตอนที่น้ำเดือด แล้วเราใช้วิธีกดลงไปค่ะ เพื่อไม่ให้ น้ำแกงเนี่ยมีกลิ่นคาว ในระหว่างที่เราใส่ปลาทูนะคะ ในระหว่างที่เรารอน้ำเดือด ถ้าปลาทูขึ้นมีเราก็ใช้ทัพพีกดลงไปค่ะ แต่อย่าคนนะคะ ถ้า คุณผู้ชมอยาก จะใช้เป็นปลาอื่นก็ได้ค่ะ จะเป็นปลากระพง ปลากระบอก ก็ได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่ามีกรรมวิธีการทำที่เหมือนกัน วิธีการทำเหมือนกันส่วนผสมเดียวกันนะคะ หลังจากที่ใส่ปลาทูเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเริ่มปรุงรสค่ะ ด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกเนี่ย จะช่วยรัดให้เนื้อปลาทูเนี่ย ไม่เละค่ะ แล้วก็อยู่ตัวดี จากนั้นก็คือใส่น้ำปลา ค่ะ หลังจากที่เราใส่น้ำปลาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ ถ้าไม่มีน้ำตาลปี๊บก็สามารถใช้น้ำตาลทรายได้ แต่ว่าน้ำตาลปี๊บเนี่ย จะหอมกว่าน้ำตาลทรายค่ะ ก็จะคนให้เข้ากันนะคะ คนให้น้ำตาลปี๊บละลาย จากนั้น ก็ใส่ขิงค่ะ เอ่อ พอใส่ขิงเสร็จแล้วเนี่ย ก็ตั้งไฟจนเนื้อปลาสุกนะคะ ประมาณสิบนาทีค่ะ ตอนนี้ปลาทูที่เราใส่ไว้ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ ต้นหอมผักชีค่ะ ลงไป พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ โรยหน้า ให้สวยงาม ลักษณะรสชาติที่ดีของต้มส้มปลาทูเนี่ย จะต้องมีรสหวานเค็มค่ะ หวานนำและตามด้วยรสชาติเค็มนะคะ แล้วก็เปรี้ยวกลมกล่อมค่ะ สามรส ตอนนี้ต้มส้มปลาทูที่เราทำเนี่ยได้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกันนะคะ ต้มส้มปลาทูที่ทำเสร็จแล้วก็มีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกัน นะคะ ขออนุญาตใช้ที่หนีบถ้วย เพราะว่าไม่งั้นปลาทูจะหัก นะคะ ตักใส่ถ้วย เมนูต้มส้มปลาทูในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชม จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการ มีโปรตีนสูงจากปลาทูค่ะ ขิงอ่อนเนี่ยช่วยแก้ให้เราหายท้องอืด และรากผักชีเนี่ยมีฤทธิ์ช่วยในการหักขับลมค่ะ นะคะ เราเวลาเสิร์ฟเราก็จะใส่เนื้อปลาทู ลงไปก่อน แล้วก็ ตามด้วยขิงซอยค่ะ อยู่ข้างบน ต้นหอมที่เราใส่ลงไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับตำรับต้มส้มปลาทูในวันนี้ ในตอนหน้าวิทยากรก็จะมีเมนูมาสาธิตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีก ต้องติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ตำรับอาหารไทยออนไลน์เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการเรียนรู้ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ